จักแม่นหยัง
สวัสดีค่ะ กระปี๋ ชาแนล เนาะค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาตามติดชีวิตของผีเสื้อกันค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ผีเสื้อจะออกมาหากินหลายค่ะ บินว่อนไปว่อนมาอยู่ อั่น เกาะตามต้นไม้เนาะค่ะ อันนี้เขามาที่ต้นชะอมที่ป้าปลูกเอาไว้ค่ะ นี่ล่ะ มีหลายสีหลายโตค่ะ อันนี้สีเหลืองอมเขียวค่ะ อันเขาสิปรับโตทำโตให้กลมกลืนกับสีของใบไม้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้เป็นอันตรายต่อโตเขาเองเนาะค่ะ นั่นล่ะ เขาก็สิเนี่ย เกาะอยู่
สี
แบบอยู่กับพื้นดินจั่งซี้
สีเหลืองอมเขียวค่ะ
ใช้เวลานานมาก
เขาต้อง
ป้าก็บ่เข้าใจว่า
ปรับสีผิวให้เข้ากับ
เขาเกาะอยู่จั่งซี้เพื่ออิหยัง
อ่า ต้นไม้เนาะค่ะ
อาจจะเป็นว่า
ให้สิ่งที่
เขา
อ่าเพิ่น
กินดินก็ได้ ป้าเคย
มา
ได้ยินมากินดินหรือจะ
นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ
รอกินแมลงตัวน้อยน้อยก็ได้
สีขาว
นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ สิเป็นสีเขียว จะว่าเขียวอ่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ แม่นบ่ค่ะ นี่ล่ะ ตัวนี้ก็คือสีเขียวค่ะ เขาก็สิมาเกาะอยู่คือกันค่ะ ค่ะ เกาะอยู่กันคนละมุม เฮาก็เบิ่งชีวิตของเขา ป้าก็บ่รู้คือกันว่าเขาเกาะอยู่แบบนี้เฮ็ดหยัง เกาะอยู่นิ่งนิ่งก็จะมีบางเที่ยที่กระพือปีกพึบพับพึบพับ
สีขาวค่ะ
อืม นี่ล่ะค่ะ ชีวิตผีเสื้อ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดบ้านเรานี่ก็สิได้เห็นแนวนั้นแนวนี้หลายเดะค่ะ อืม อั่น ป้าก็บ่เคยได้เห็นจั่งซี้จักเที่ย นี่ครั้งแรกในชีวิตของป้าคือกัน ป้าก็ตื่นหูตื่นตา ที่ได้เห็นแบบนี้ ป้าโลดมัก เห็นแล้วป้าก็มัก ป้าก็คอยจ้องที่สิถ่ายเอา ซึ่งมันก็สิบ่ดีปานใดเนาะค่ะ ป้าใช้โทรศัพท์ อ่า มันก็บ่ค่อยดีแล้ว โทรศัพท์ของป้ามันตกบ่อย แล้วก็บ่มีไม้จับกันสั่นกันหยัง มันก็เลยเป็นสั่นสั่นไปค่ะ ป้าก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ ภาพของป้ามันอาจสิบ่ได้มาตรฐานเท่าที่ควรค่ะ
นี่สี เขียวค่ะ
ค่ะ
เหลืองอมเขียว
นี่ล่ะค่ะ เฮาก็มาเบิ่งไปเนาะจ้า